สวัสดีนะคะสำหรับวันนี้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป ห้า ก็ยังอยู่ในหน่วยที่ห้านะคะเป็นเรื่องของสิ่งมีชีวิตนะคะวันนี้มาขึ้นเรื่องความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต ในแหล่งที่อยู่นะคะ ไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่หนึ่งนักเรียนสามารถอธิบายความสัมพันธ์ ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตได้ ข้อที่สอง นักเรียนสามารถระบุความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับ สิ่งมีชีวิตที่อยู่ร่วมกันในสิ่งแวดล้อมได้หรือที่ อยู่ร่วมกันในแหล่งที่อยู่ ต่างๆได้นั่นเองในข้อที่สามนักเรียนมีความรับผิดชอบในงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ อ่ะไปดูจากครั้งที่แล้วก่อนเราเรียนเรื่องโซ่อาหารไปใช่ไหมภาระงานที่คุณครูให้ทำก็จะเหมือนแบบนี้คือไม่ได้เข้าเรียนแล้วเวลาทำมาก็จะทำมาไม่ค่อยถูก นะคะ ส่วนใหญ่ที่นักเรียนลืมครูก็ย้ำ แล้วว่าให้ใส่อะไรด้วย สิ่งสำคัญของโซ่อาหารในการเขียนโซ่อาหารเนี่ยสิ่งสำคัญเลยของมันก็คืออะไรลูก อะไรคะ
ลูกศร
อ่าลูกศร ถ้าไม่มีลูกศร เราจะทราบได้ไหมว่า ใครที่เป็นผู้ผลิตใครที่เป็นผู้บริโภค ใครที่มันกินตัวไหนตัวไหน เราจะรู้ไหม รู้ไหมลูก
ไม่รู้ค่ะ
ถ้าไม่มีสัญลักษณ์ไม่มีลูกศรในการเชื่อมโยงใช่ไหมคะและอีกหนึ่งอย่างที่ผิดก็คือการหันหัวลูกศรมีบางคนหันหัวผิดหันหัวลูกศรผิดด้วย ครูย้ำแล้วใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่าหัวลูกศรหันไปทางไหนแสดงว่าตัวนั้นเป็นผู้ ผู้ผลิตหรือผู้บริโภคคะ
ผู้บริโภคครับ
โอ้
ผู้บริโภคใช่ไหมอ่า
บริโภค
ถ้าผู้บริโภคตัวไหนที่เป็นผู้บริโภคหัวลูกศรจะต้องหันไปทางนั้นนะคะเหมือนในตัวอย่างก็คืออันดับแรกเนี่ยตั๊กแตน เป็นผู้ที่กินข้าวใช่ไหมดังนั้นแล้วตั๊กแตนก็จะเป็นผู้บริโภคสังเกตจากหัวลูกศรก็คือหัวลูกศรจะหันไปหาตั๊กแตนก็คือหันไปทางผู้บริโภคนั่นเอง นะคะ อันอื่นก็เหมือนกันตัวต่อไปก็คือกบเป็นผู้บริโภคตั๊กแตนอีกหนึ่งทีดังนั้นหัวลูกศรก็หันไปหากบ ไล่ไปต่อๆกันแบบนี้จนไปถึงผู้บริโภคลำดับสุดท้าย ก็คือเหยี่ยวที่เป็นผู้บริโภคกบหัวลูกศรก็จะต้องหันไปหาเหยี่ยวแบบนี้นะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่ถูกต้องครูก็ทำตัวอย่างเอาไว้ให้แล้วก็ยังมีคนที่ทำผิดแล้วบางคนก็ทำไม ไม่ใส่ข้างล่างมาให้ครูว่าใครที่เป็นผู้ผลิตใครที่เป็นผู้บริโภคใครเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองลำดับที่สามต้องเขียนกำกับเอาไว้ด้วยนะคะว่าตัวไหนที่มีหน้าที่ทำอะไรเพราะว่าจุดประสงค์ของเราเนี่ยเราบอกว่านักเรียนจะต้องระบุอะไรคะบทบาทหน้าที่ของสิ่งมีชีวิต ที่อยู่ในโซ่อาหารนั้นๆได้ใช่ไหมถ้านักเรียนไม่ใส่ข้างล่างนี้มาว่าตัวไหนมันคือผู้ผลิตตัวไหนมันคือผู้บริโภคเนี่ยนักเรียนก็จะไม่ผ่านจุดประสงค์ตรงนี้นะคะอ่าอันนี้คือเรื่องของภาระงานสัปดาห์ที่แล้วที่บางคนที่ทำมาก็ยังไม่ถูกต้องนะคะ ใครที่อยากจะแก้ไข ที่รู้ตัวเองว่าทำแล้วมันไม่ถูกสามารถกลับไปแก้ไขแล้วส่งเข้ามาใหม่ได้นะคะ สำหรับวันนี้ในเรื่องของเราก็คือเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่ สิ่งมีชีวิตเนี่ย เราทราบแล้วว่ามันมีลักษณะ อย่างไรบ้างใช่ไหมรู้จักแล้วในสิ่งแวดล้อมเรารู้จักแล้ว ว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งมีชีวิตอะไรที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตเราสามารถแยกได้ ดังนั้นวันนี้ไปดูว่าความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตเนี่ยในแหล่งที่อยู่หนึ่งมันมีความสัมพันธ์กัน ในด้านใดบ้างนะคะ ก่อนอื่นไปดูก่อนว่าแหล่งที่อยู่เนี่ยมันหมายถึงอะไร ทราบไหมคำว่าแหล่งที่อยู่ ถ้าเราจะเรียกแหล่งนั้นๆว่าแหล่งที่อยู่แสดงว่ามันจะต้องเป็นยังไงคะ มีอะไรที่อาศัยอยู่
มีสัตว์ครับ
มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่
สัตว์ค่ะ
เออ จะต้องมีสิ่งมีชีวิต ที่มาอาศัยอยู่ร่วมกันคำว่ามาอาศัยอยู่ร่วมกันแสดงว่าจะต้องมีสิ่งมีชีวิตหลายๆชนิดใช่ไหมคะมาอาศัยอยู่ร่วมกันเราจึงจะเรียกบริเวณนั้นว่าเป็นแหล่งที่อยู่ยกตัวอย่างเช่นในภาพนี้คือแหล่งที่อยู่คืออะไรคะ แหล่งที่อยู่ใน
น่าจะเป็นบ่อน้ำ
เออแหล่งที่อยู่ในภาพก็คือเป็นแหล่งน้ำเป็นแม่น้ำใช่ไหมคะ มันก็จะมีสิ่งมีชีวิตหลายๆชนิดที่มาอาศัยอยู่ร่วมกัน ตัวอย่างที่นักเรียนเห็นในภาพนี้มีอะไรบ้างที่เป็นสิ่งมีชีวิตลูก
เต่า กวางกบ
มีเต่ามีปลา
มีเต่าปลาครับลูกอ๊อด
มีกบ
แล้วก็
มีลูกออสด้วย
กบ แมลงปอ
แมลงปอมีอะไรอีกลูก ลูกน้ำ มองเห็นลูกน้ำด้วยเหรอลูก มีอะไรอีก กบเนี่ยอยู่บนอะไรลูก
เก็บครับ
ใบบั
ใบบัว
วค่ะใบ
ใบบัวเป็นสิ่งมีชีวิตไหม
เป็นครับ
อ่า แล้วมีอะไรอีก
ลูกอ๊อดครับ
มีลูกออส ลูกออสไปแล้ว มีอะไร อะไรที่อยู่ข้างๆขอนไม้ เห็นไหม
เห็ด
เห็ด
อ่าเห็ด
เห็ดค่ะ
แล้วก็มีหญ้าใช่ไหมคะ
ต้นหญ้าด้วย
อ่า มีพืชชนิดต่างๆ มีดอกไม้ขึ้นอยู่ในบริเวณนี้นั่นเอง อันนี้คือสิ่งมีชีวิตแล้วน้ำล่ะ ใช่ไหมลูก น้ำเป็นสิ่งมีชีวิตไหม
ผมว่าไม่
เป็นไหม น้ำ เออน้ำไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะคะ
ไม่
น้ำเป็นสิ่งไม่มีชีวิต ก็คือมันไม่สามารถทำไม หายใจได้ เจริญเติบโตได้ใช่ไหม เคลื่อนที่ได้ด้วยตนเองใช่ไหมคะ มีอะไรอีกที่หลักๆเป็นปัจจัยหลักๆของสิ่งมีชีวิตเนี่ย สืบพันธุ์ได้ใช่ไหม
ปลอดภัย
อ่า ต่อไป
เออ
เขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตหลายๆชนิด ที่อาศัยอยู่ร่วมกันในแหล่งที่อยู่หนึ่งๆเนี่ย มันก็อาจจะมีความสัมพันธ์กันในด้านต่างๆ มีอะไรบ้าง มีด้านอะไรบ้าง ในความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต ด้านอะไรบ้างลูก มันมีความสัมพันธ์กันยังไง
การเป็นอาหารครับ
เออ เป็นอาหารก็คือ มีการกินกันเป็นอาหารใช่ไหมในแหล่งที่อยู่นั้นๆ มีอะไรอีก มีความสัมพันธ์ในด้านอะไร
เป็นที่อยู่อาศัยครับ
เป็นที่อยู่อาศัย เป็นอะไรอีกลูก
เป็นที่สืบพันธุ์ครับ
เออ เป็นที่สืบพันธุ์ เป็นที่หลบภัย แล้วก็เป็นที่วางไข่ แล้วก็เลี้ยงดูลูกอ่อน ไปดูความสัมพันธ์ในแต่ละด้านว่ามันมีลักษณะแบบไหนนะคะ อันแรกก็คือในความสัมพันธ์ของการกินกันเป็นอาหารในสิ่งมีชีวิต เอ้ย ในแหล่งที่อยู่หนึ่งๆที่มีสิ่งมีชีวิตหลายๆชนิดอาศัยอยู่ร่วมกันเนี่ย มันก็จะต้อง มีการ หาอาหารอยู่ในแหล่งที่อยู่นั้นๆใช่ไหมคะ แล้วอาหารของสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะแตกต่างกัน ตัวอย่างเช่นที่คุณครูยกมาให้ดูภาพแรกก็คือภาพของอะไรลูก
อืม
สิงโตกับ
สิงโตกับ
ม้าลายใช่ไหมสิงโตกับม้าลายอันเนี้ย
ม้า
แหล่งที่อยู่ของเขาน่าจะเป็นที่ไหน
อ่า
เอออยู่ในป่าใช่ไหมแหล่งที่อยู่ก็คือในป่าก็
หญ้า
จะมีสัตว์หลายๆชนิดที่อาศัยอยู่ในป่ายกตัวอย่างก็คือสิงโตกับม้าลาย เขาก็จะมีความสัมพันธ์ในเรื่องของการกินกันเป็นอาหารก็จะต้องมีผู้ล่ามีผู้ถูกล่าเหมือนกับโซ่อาหารเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์ในเรื่องของการกินกันเป็นอาหารนะคะ ภาพที่สองก็จะคืออะไร
นกกินปลา
เป็น
นกกับปลาใช่ไหมอ่าอันนี้แหล่งที่อยู่ก็น่าจะเป็นบริเวณ บ่อน้ำทุ่งนาใช่ไหมคะอ่า
น้ำ
อันเนี้ย ก็จะเป็นความสัมพันธ์ในแหล่งที่อยู่นั้นๆที่มีการกินกันเป็นอาหารนั่นเองต่อไป ความสัมพันธ์ในเรื่องของ แหล่งที่อยู่อาศัย สิ่งมีชีวิตที่มีความสัมพันธ์กันในด้านนี้ก็จะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะอาศัยอะไรที่ ทำเป็นที่อยู่อาศัย พืชใช่ไหม ตัวอย่างเช่นเนี่ยใบบัวกบเขาก็จะอาศัยอยู่ที่ไหน
ใบบัว
เออบนใบบัวใช่ไหมคะเนี่ยลิงลิงอาศัยอยู่ที่ไหนลูก
ใบบัว
ต้นไม้ครับ
ต้นไม
บนต้นไม้ใช่ไหมต้นไม้ก็เป็นพืชเนาะ
้
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ ในด้านของการเป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็ยังมีอีกหลายๆชนิดเลยที่มีความสัมพันธ์กันในด้านนี้เดี๋ยวนักเรียนต้องไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็ทำลงในใบงานนะคะอันนี้คือสิ่งที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูเป็นบางอย่างเท่านั้น ต่อไป ในเรื่องของการเป็นที่สืบพันธุ์ เป็นที่สืบพันธุ์คำว่าการสืบพันธุ์คืออะไร การสืบพันธุ์
การผสมพันธุ์ครับ
การผสมพันธุ์ก็คือจะต้องมีสัตว์ที่เป็นเพศผู้กับเพศเมียเมื่อเกิดการผสมพันธุ์กันแล้วก็จะ ทำไมลูก
เกิดการวางไข่
มีการอะไร เออเกิดการวางไข่เกิดเป็นอะไรขึ้นมา
ลูกอ่อน
มีการขยายพันธุ์ใช่ไหมคะก็จะได้เป็นลูกออกมามีการขยายพันธุ์ ของสัตว์นั้นๆเขาเรียกว่าการสืบพันธุ์นั่นเองอันนี้ตัวอย่างก็คือกบใช่ไหมการสืบพันธุ์ของกบอ่า
ตัวอ่อนครับ
การสืบพันธุ์ของกบกบเขาก็จะไปสืบพันธุ์หรือว่าผสมพันธุ์กันอยู่ที่ไหนลูกอันนี้บน
ใบไม้
ใบบัวใช่ไหมอ่าเขาก็จะอาศัยสิ่งมีชีวิตก็คือใบบัวเป็นที่สืบพันธุ์นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์กันในด้านของการสืบพันธุ์ก็คือกบกับใบบัวไปอาศัยใบบัวในการสืบพันธุ์กันนั่นเอง ต่อไป นี่อะไรคะ เป็นที่หลบภัย เป็นที่หลบภัยปลาอะไรนะลูก
ปลาการ์ตูนค่ะ
อ่าปลาการ์ตูน
ปลานิโมครับ
ปลาการ์ตูนกับอะไร
ปานิโม
กับอะไรลูก
กับ
กับปะการังกับดอกไม้ทะเลใช่ไหมอันนี้แหล่งที่อยู่ของเขาก็น่าจะเป็นที่ไหน
ปะ การัง
ปะการังครับ
ในทะเลใช่ไหมอ่าปลาการ์ตูนปลานีโม่เนี่ยเขาก็จะอาศัยปะการังหรือดอกไม้ทะเลเนี่ยเป็นที่หลบภัยเวลาที่มีสัตว์
กำบัง
น้ำสัตว์ทะเลที่มันใหญ่กว่าใช่ไหมคะเขาก็จะอาศัยตรงนี้เป็นที่หลบภัยนั่นเอง ต่อไป เป็นในเรื่องของในด้านของ เป็นที่วางไข่แล้วก็เลี้ยงดูลูกอ่อนอันนี้เป็นความสัมพันธ์กันในด้านเป็นที่วางไข่แล้วก็เลี้ยงดูลูกอ่อนดูซิว่าสิ่งมีชีวิต
นกกระทู
มันมีความสัมพันธ์กันยังไง แบบไหน ภาพแรกเป็นภาพของอะไร ผีเสื้อ
ผีเสื้อค่ะ
เออผีเสื้อทำอะไร เห็นไหมไอ้กลมๆเหลืองๆอันนั้นคือ
วาง
กำลังวางไข่ค่ะ
คือไข่ของเขาใช่ไหมคะเอออันเนี้ยเขาก็มาอาศัยใบไม้ใช่ไหมใบไม้เป็นสิ่งมีชีวิตพืชต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตเขามาก็มาอาศัยใบไม้ในการทำเป็นที่วางไข่ของเขาอ่ามาเก็บเอาไข่มาเก็บไว้บนใบไม้ใช่ไหมคะอ่านี้
ไข่
ต่อไปก็จะเป็น ที่เลี้ยงดูลูกอ่อนอ่านก
นกครับ
ก็มาอาศัยอะไรอีกเช่นกัน
รังครับรังที่ทำจากแล้ว
อาศัยต้นไม้ใช่ไหมอาศัยต้นไม้ในการทำรังอ่าแล้วก็เอาลูกอ่อนของเขาเนี่ยมา เลี้ยงดูอยู่ตรงบริเวณต้นไม้ใช่ไหมคะ แม่นกก็จะไปหาอาหารมาแล้วก็เอามา ป้อนลูกนก ซึ่ง เขาก็จะใช้ต้นไม้เนี่ยเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยเป็นแหล่งเลี้ยงดูลูกของเขานั่นเอง
แล้วรังแล้วที่หลบภัย
เป็นที่หลบภัยก็ได้ใช่ไหมในแหล่งที่อยู่หนึ่งๆในความสัมพันธ์หนึ่งๆเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์หลายๆด้าน นะคะ ตัวอย่างดูสิมาดูภาพนี้ ต้นไม้ใหญ่กับอะไรเนี่ย ตัวอะไรลูก เออเคยเห็นไหมเคยเห็นค้างคาวเวลามันนอน
ค้างคาวครับ
มันห้อยหัวลงมา
ไม่เคย
อ่า ฉะนั้นแล้ว
โรคโควิด
เคยเห็นผมเห็นแต่มันกินนะฮะ
ความสัมพันธ์ของต้นไม้ใหญ่ กับค้างคาว เขามีความสัมพันธ์กันในด้านอะไรลูก
โควิด
ที่อยู่อาศัยครับ
ในด้านที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะก็คือค้างคาวมาอาศัย ต้นไม้ใช่ไหมมา อาศัยต้นไม้อยู่บนต้นไม้ใหญ่นั่นเอง ต่อไป อันนี้ก็คือแหล่งที่อยู่ก็คือที่ไหน สนามหญ้าใช่ไหมแล้วก็มีตัวอะไรอยู่ลูก
ยาก
กระต่ายครับ
กระต่ายฉะนั้นแล้วความสัมพันธ์ของกระต่าย
กระต่าย
กับสนามหญ้ามีความสัมพันธ์กันยังไง
กระต่ายกินหญ้าครับ
ในด้าน
อาหารครับ
ด้านอะไรลูก เออในด้านการกินกันเป็นอาหารใช่ไหมคะ เขาก็จะมา
และเป็นที่หลบภัยด้วยครับ
เออ อันดับแรกก็คือกระต่ายกับ หญ้าเขาก็จะอาศัยไหม หญ้าในการกินเป็นอาหารนะคะ อันนี้เป็นความสัมพันธ์ด้านการกินกันเป็นอาหารแล้วอีกหนึ่งอย่างที่ที่ได้ก็คือเป็นที่อยู่อาศัยด้วยใช่ไหมคะก็คือกระต่ายก็จะอาศัยสนามหญ้าเป็นที่อยู่อาศัยดังนั้นแล้วเนี่ยในความสัมพันธ์หนึ่งหนึ่ง ในแหล่งที่อยู่หนึ่งหนึ่ง สิ่งมีชีวิตอาจจะมีความสัมพันธ์หลายๆด้านกับแหล่งที่อยู่นั้นๆนะคะ
จะไปเลย
สรุปแล้ววันนี้ก็คือบริเวณที่มีสิ่งมีชีวิตหลายชนิดอาศัยอยู่ร่วมกันเนี่ยเราเรียกว่าอะไรคะ
ห่วงโซ่อาหาร
บริเวณที่มีสิ่งมีชีวิตหลายๆชนิดอาศัยอยู่ร่วมกันเราเรียกว่า เรียกว่า
แหล่งที่อยู่
เออแหล่งที่อยู่ใช่ไหมคะ
ที่อยู่อาศัยครับ
เออแหล่งที่อยู่ก็คือสิ่งที่ บริเวณที่มีสิ่งมีชีวิตหลายๆชนิดเนี่ยมาอาศัยอยู่ร่วมกัน ซึ่งสิ่งมีชีวิตหลายๆชนิดที่มาอาศัยอยู่ร่วมกันในแหล่งที่อยู่นั้นๆเนี่ย มันจะมีความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นทั้งในด้านการกินกันเป็นอาหาร เป็นที่อยู่อาศัยเป็นที่สืบพันธุ์เป็นที่หลบภัยเป็นที่วางไข่แล้วก็เลี้ยงดูลูกอ่อนนะคะอันนี้คือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่ต่างๆนั่นเองก็จะมีความสัมพันธ์กันในด้านต่างๆที่ครูพูดไปเมื่อกี้นี้นะคะ สำหรับวันนี้ สิ่งที่เราจะต้องทำ ก็คือไปดูในใบงาน ที่มีให้ให้นักเรียนวาดภาพ เลือกแหล่งที่อยู่มาหนึ่งแหล่ง วาดภาพ ถ้าใครไม่สามารถวาดภาพไม่มีฝีมือในการวาดภาพวาดภาพไม่เป็นวาดไม่สวย ให้ปริ้น รูปจากในอินเทอร์เน็ต แล้วเอามาติดได้ เมื่อติดแล้วเมื่อวาดเสร็จแล้วทำอะไรวาดภาพอะไร ก็คือให้วาดภาพสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่ที่นักเรียนเลือกมา ยกตัวอย่างเช่นบนต้นไม้ ต้นไม้เป็นแหล่งที่อยู่ได้ไหม บนต้นไม้เป็นแหล่งที่อยู่ได้ไหมอ่า
ได้
บนต้นไม้เป็นแหล่งที่อยู่เป็นแหล่งที่อยู่ของอะไรล่ะ นักเรียนก็วาดสิ่งมีชีวิตที่มันอาศัยอยู่บนต้นไม้นั้นๆลงไป มีนกอย่างเดียวไหมที่อาศัยอยู่บนต้นไม้ มีอะไรอีก
ไม่
ไม่ครับ
ค้างคาว
เออ วาดใส่ลงไปหนอนก็อยู่บนต้นไม้ได้ใช่ไหมมีอะไรอีก ค้างคาวเมื่อกี้ที่ครูยกตัวอย่างให้ดูใช่ไหมมีอะไรอีก กระรอกกระรอกอยู่บน
กระรอกครับ
มีลิง
ต้นไม้ไหมเออมีกระรอกลิงล่ะ ลิงอยู่บนต้นไม้ไหมแต่นักเรียนไม่จำเป็นที่จะต้องวาดมาทั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างนี้นะคะเลือกมาก็ได้จะนกหนอน
ที่ตัวก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ใช่ค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญเขียนอธิบาย อธิบายความสัมพันธ์ด้วย ว่า สิ่งมีชีวิตนั้นๆมันสัมพันธ์กันในด้านอะไรบ้างตัวอย่างที่คุณครูยกให้ไปเมื่อกี้นี้ เนี่ย เหมือนกระต่ายกับสนามหญ้าก็คือเขามีความสัมพันธ์กันในด้านอะไร กระต่าย
อาหาร
กับหญ้า มีความสัมพันธ์กันยังไง เราก็ถ้าเกิดว่าเราวาดต้นไม้อ่าเราก็ยกตัวอย่างว่าต้นไม้กับนกมีความสัมพันธ์กันยังไง
บ้านอาหาร
นกอาศัยต้นไม้เป็นที่อยู่อาศัย นอกจากนกแล้วมีอะไรอีกมีหนอนเอาหนอนกับนกมีความสัมพันธ์กันยังไงคะ
คุณครูครับ คุณครูครับ เอ่อวาดรูปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นอาหาร
วาดรูปด้วยแต่
เป็นอาหาร
ถ้าใครที่ไม่วาดครูบอกว่าอะไรให้ทำไม อ่า
ให้ปริ้นแปะค่ะ
ให้ปริ้นแล้วเอามาแปะได้ใช่ไหมคะปริ้นจากในอินเทอร์เน็ตแล้วเอามาแปะใครที่ไม่สามารถวาดได้เองนะคะแต่
ครับ ครับ
สิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญของมันก็คืออยู่ตรงที่หนูจะต้องอธิบายให้ถูกต้องว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันในด้านไหนบ้างแล้วสัมพันธ์กันอย่างไร
โอเคครับ
โอเคไหม
โอเคครับเข้าใจแล้วครับ
อ่า
ค่ะ โอเคครับ
เมื่อกี้นี้คือนกกับต้นไม้ใช่ไหมมีความสัมพันธ์กันในด้านเป็นที่อยู่อาศัยนอกจากนกกับต้นไม้ก็ยังมีนกกับหนอนแล้วนกกับหนอนมีความสัมพันธ์กันในด้านอะไรลูก
ด้านการกินกันเป็นอาหาร
อ่าการกินกันเป็นอาหารก็คือนกกินหนอนเป็นอาหารนั่นเองใช่ไหมเขียนมาให้หมด
คุณครูครับ
จากสิ่งที่เราวาดลงไปว่ามีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างแล้วมันสัมพันธ์กันอย่างไรบ้างนะคะ
คุณครูครับระบายสีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะระบายสีเพื่อความสวยงามนะคะ โอเคไหมใครยังไม่เข้าใจงาน
หนูเข้าใจแล้วครับ
โอเคเข้าใจแล้วทำให้ถูกต้องอธิบายให้ถูกต้องย้อนกลับไปดูว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันมีด้านอะไรบ้างไม่จำเป็นจะต้องเป็นต้นไม้ครูยกตัวอย่างให้ต้นไม้นักเรียนก็วาดต้นไม้กันมาหมดทุกคนเลยแหล่งที่อยู่เนี่ยมีหลายที่หลายแหล่งใช่ไหมคะที่คุณครูยกตัวอย่างไปให้แล้ว ในน้ำก็ได้ใช่ไหม ในสนามหญ้าก็ได้ มีที่ไหนได้อีกที่เป็นแหล่งที่อยู่
บ่อน้ำ
อ่าบ่อน้ำ โฮสสองล่ะ เข้าใจงานไหม เข้าใจไหมลูกเข้าใจเนาะไม่ยากใช่ไหมอ่าใครที่วาดไม่ได้ก็สามารถไปสืบค้นในอินเทอร์เน็ตแล้วเอารูปมาติดได้แต่ต้องอธิบายความสัมพันธ์ ของรูปที่เราเอามาติดว่า ในภาพเนี่ยมันมีสิ่งมีชีวิตอะไรที่มันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรในด้านไหนบ้างนะคะแล้วอย่าลืมเขียนแหล่งที่อยู่ด้วยว่าแหล่งที่อยู่ที่นักเรียนเลือกมาเนี่ยมันคือที่ไหนนะคะ ในโซ่อาหารภาระงานของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีหลายคนที่ไม่ได้เขียน โอเคสำหรับวันนี้เมื่อเข้าใจในภาระงานแล้วก็บทเรียนของเราแล้วก็ขอจบ การ เรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้ววันพฤหัสเจอกัน สวัสดีค่ะ
ครูคะสวัสดีค่ะ
คุณครูครับสวัส
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครูครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ครูครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ